สิกินตับ
อืม สบายดีท่านผู้ชม
พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บ่มีสิพูดให้ฟังลำพังนะคงจะไม่มีปัญญาแบบมากินแบบนี้หรอกปกติจะไม่กินของแพงอยู่แล้วนะตามบ้านเรา ซื้อกับแบบซื้อเป็นโลนะโอเคอยู่สองสามร้อยก็ซื้อได้มันกินหมดครอบครัวแต่นี้เรามากินแบบอาหารเป็นเป็นจานเนี่ยคือหลายร้อยดูจากเมนูละแค่เมนูตำนี่ก็ห้าร้อยปลาทอดก็สามร้อยกว่า แบบว่าถ้าถ้าเปรียบเทียบอาหารทางฝั่งลาวแบบถูกคนละครึ่งเลยพี่น้องเนาะเขาไปกินบริแพงนะห้าสิบหกสิบบาทเจ็ดสิบร้อยเต็มที่ก็ร้อยร้อยกว่าครับแต่นี่อาหารของเขาอ่ะหลักร้อยขึ้น
มันเป็นร้านตำมั่วไฮโซพี่น้องจ๋า
แต่ธรรมดามันอยู่ในเมืองเนาะมันบ่แม่นอยู่บ้านนอกนะแบบค่าใช้จ่ายหลายอย่าง
อืม เย่มาแล้วทุกคน ครับผม
ตำมั่วจ้ามีผักกับจ้าต้มแซ่บ
ขอบคุณครับ อืม
มันไม่ได้เหมือนในคลิปในคลิปมันแบบใหญ่ไม่น่าถึงห้าร้อย
บ่แม่นบ่แม่นตัวนั้นมันคนละ
เอาก็เห็นมันยังตำมั่วห้าร้อยบาท
อืม มันคนละโตคือสิแม่น
แต่อันนี้ก็หลักร้อยนะนะไม่ได้ถูก
แต่ข้อมันก็อย่าเว้าหลายตัวนี้สิไปห้าร้อยมันเป็นไปบ่ได้
อ้าวก็เห็นในเมนูแหละตำมั่วห้าร้อยตกใจเลย
เอามาแล้วนะ บ่ห้าร้อยนะตัวจานตัวนั้นมันมีหลายอย่าง อืมเป็นตาแซ่บเด้พี่น้อง ขอบคุณ เอ้า คุณพี่ไปเซเว่น
ไปเซเว่น
คุณพี่ จะให้ จะให้กินรอไหมหรือว่ารอกิน หือ
บ่มีสิอ่าลองเป็นกรรมการเอง
เฮ้ยมึงยามออกไปอีกก็ได้เฮ้ย มันบ่ได้มุมกล้อง
มันจะสู้รับตำไหมโอเค
ครับ ลาบหม
ลาบหมู
ู
ตับหวาน
ตับหวาน โอ้โห อร่อย ที่สุดของฉันชอบ คุณพี่
อีอ้วน
เบิ่งสีสันกะ
ทำไมอร่อยอ่ะอร่อยโอเค
นั่นแหละ เบิ่งสีสันกะรู้ว่ามันสิแซ่บ
เออ แล้วก็ตำตำใส่หมี่พร้อมเลยนี่
หือ
ตำใส่หมี่นะกระทรวงงอกนี่เส้นหมี่นี่
อืม
เนี่ย
ร้านตำมั่วพี่น้องจ๋า อยู่ลำปลายมาศ
แต่ว่าตำมั่วทั้งบ้านเฮามันบ่แบบนี้เด้อ
เอ้า มึงกินแบบนี้เลยติ กินบ่รอคุณ คุณพี่เลยบ่
ชิมเฉย
คุณพี่ไม่รอเลยนะ อุ๊ย อยากกินตำแบบว่าตำปูปลาร้าที่มีปูนำอะเดะ ปูดำนะ
เดี๋ยวรอดูตอนเช็คบิล
อืม อืม มันก็อร่อยนะเธอ
โอเค
อืม
ผสมกับอา อันนี้อยู่
ตักต้มมาให้ฉันทีแล้วเอาบ่วงไปนี่ เอาบ่วงไป ถ่าคุณพี่กันพี่น้องจ๊ะ
เป็นยังไงตำ ตำซั่วแซ่บไหม
ตำนะแซ่บอยู่ครับ มันอร่อยมาก
ตำอร่อยนะ
แซ่บปะ
ครับ ไม่บอกให้เลย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว แบบอะไรนะ กินอะไรกันเลย เออ
อืมแผ่นตับบักใหญ่นี่ อร่อย พี่น้องเอ้ยจะแม่นกินยากกินซ่า
เป็นอะไร
อืม
ช่วยจานใหญ่ๆสิ
เป็นไฮโซเราบ่ <laughs> เป็น เป็นบ่ได้ดอกไฮโซเรา จานก็จานน้อยน้อยซะ <laughs>
ใส่มือหยิบโลด
อีหน้านี่
ใส่จานให้เพิ่น
สิตักแรงก็ย้านข้าวฟงออกจากจาน สิว่าจั่งใดซั้นนะ
เขาตักทีละคำใส่จานพุ่น
พอดีว่า โอ๊ย อืม กวดลงมาให้กูเดี๋ยวนี้
อืม อืม จะได้เข่าโต๊ะเอง
มันโผดมันโผ อืม
เขาจะแยกจานแบบตัก
จบ
ตักทีละน้อยใส่จาน
แม่นอยู่ดอกแบบว่าไอ้หยังเกาะความงามหั้นนะ แต่เรามันบ่ถนัดแหม มันต้องแบบใหญ่ใหญ่บ่เห็นบ่ แบบถ้วยที่มึงกินข้าวอยู่เรือนน่ะเด้เฮ้ย
บ่แม่นอันนี้ที่ใส่หลายจานก็ยันจานก็เจ้าเปื้อน
<laughs> นี่บาดนี้เป็นจั่งใดแท้ จานไปสิ อืม
โอเคลาบหมูอร่อย
แซ่บบ่ลาบหมู
คอยบ่ได้เมื่อเด้อวันเกิดเจ้าน่ะ ได้ยินเยอะ คอยบ่ได้เมื่อเด้อวันเกิดเจ้าน่ะ
ในระหว่างที่กินข้าวโทรมาทวงของแล้วพี่น้อง
เจ้าอยากได้อีหยัง ฮะ
ขนม
อยากได้อีหยังวะ
ครัวปิดยังคะ
เอาเอาลาบหมู เอา เพิ่มอะไรอีกไหมกินต้มยำไหม กินต้มยำ
ต้มยำมันมีแต่อันนี้บ่
ต้มยำนี่มันมีอะไรนี่เป็นพวกต้มยำ มัน
เจ้ากินข้าวแล้วบ่ เจ้ากินข้าวแล้ว กินกับหยัง
สั่งเพิ่มอีกแล้วพี่น้องจ๋า
มีแต่ต้มแซ่บต้มยำไม่มี
กินบ่นี่ อ้าปากอ้าปาก อ้า อ้า
ทุกคนจ๊ะ มีเบิ้ลด้วยจ้ะ <laughs>
จานที่สองข้าว
อืม
กับข้าวก็สั่งมาเพิ่มอีกอย่างละจาน
อืม
ลาบหมู
อืม
ตับหวาน
อืม
อร่อยนะต้องกินให้หมด เป็นคนเสียดายของอ่ะ
ท้องแตกดีกว่าของเหลือ
เวลากินเหลือต้อง กินให้หมด
อืม แค่ซื้อมั่งก็ได้นะ เฮ้ย เทน้ำต้มมาให้กูดู เอาแบบผู้ดีเด้อ ตักแบบผู้ดีอ่ะ <laughs> เออ นี่
ต้มแซ่บ
<coughs> แซ่บใด๋ ต้มแซ่บนะพี่น้อง ตับหวานก็แซ่บ แม่น
ตำก็อร่อย
ตำบักหุ่งก็แซ่บ มีหยังบ่แซ่บหึ แซ่บเบิดซุอย่าง
มินี่โทรมาถามว่าตำหุ่งมันแซ่บบ่
อืม
แซ่บคือบ้านเฮาอยู่บ่
สรุปคือแซ่บ
ไม่ ค่ะนั่นแหละ
ขอบคุณครับ
ร้านจะปิดแล้ว
ร้าน อุ๊ย คุณพี่ พวกเรามาปิดร้านติ
เรามันเป็นตัวปิด
คือปิดเอ่อปิดการทำงานแต่ว่าลูก
ปิดการขาย
ลูกค้านั่งกินได้
ฮะ ไป ไปร้านนั้นก่อนอันนั้นก็ปิด มาร้านนี้ก็ปิดนะจ้า
เราเป็นตัวปิดงาน
สองทุ่มเลยเหรอ
<laughs> แม่นซั้นบ่ ยังบ่ทันฮอด
มาห้องเราเขาเจ้า
ปิดครัว
ปิดครัวแต่เรานั่งกินต่อได้
ทุ่มสี่สิบ
อ้าว สิสองทุ่มแล้ว ที่เขาปิดน่ะคือเขาเจ้าไล่หั้นแหล้ว มึงบ่เข้าใจติ ซะไปเข้าใจอิหยังยากแท้บ่เดี๋ยวนี้หึ
ได้เวลาเลิกงานของแม่ครัว
อืม เข้าใจเดะพี่น้อง แบบว่าเราก็เคยอยู่ในจุดนี้นะ <coughs> เวลาลูกค้านั่งบ่กลับจักเทื่อนะ ด่าเต็มที่แล้วเราก็ดาย ด่าในใจเนาะ <laughs> บ่ได้ด่าออกเสียงดอก ด่าในใจ โอ๊ย มึงเป็นใดน้อ ยามใดน้อมึงสิกลับจักเทื่อ กูอยากหลับอยากนอนอยากปิดร้าน ซี้นะ อันนี้เขาเจ้าคือสิบ่คิดคือเราดอกพี่น้อง อือ อยู่ซะเขาเจ้าว่าอุตส่าห์เดินทางมาไกล มาจากลาวพู้นน่ะ เพื่อสิได้มากินนี่
คิดอยู่เด้อพี่น้อง
เขาจะถามเสี่ยวยังเพิ่มบอสิได้ปิดร้านแล้ว
อืม แล้วก็เชิญออกไป <laughs> เว้าเล่นพี่น้อง
ได้เวลาปิดแม่ครัวหยุดทำงาน
อ๋อ เขาเจ้าบ่ได้เปิดดึกเนาะ
เฮ็ดงาน
คือสิได้ขายดีเราคิดว่า
เปิดงานหกเก้าโมงเช้าสองทุ่มปิดสองทุ่ม
อันเมนูที่ว่าห้าร้อยน่ะบ่แม่นยกถาดนั่นบ่ ยกทัพมาเลย แม่น
ผัดไง
ถาดใหญ่
กินประมาณสิบคน
อ๋อฮะ ห้าร้อยนะพี่ ป๊าดโถ
ถาดใหญ่
อลังการ
พวกที่เป็นพนักงานที่เขามากินกัน สแกนได้ใช่ไหมคะ
กินให้หมด
กินเลย
กินให้หมดอย่าให้เหลือ
สั่งมาสองโล
ตกลงว่า ตกลงว่าสิให้พวกผมไปนอนอยู่
นอนโรงแรม
โอเค แต่ต้องเข้าไปบ้านก่อนแม่นบ่นี่
เข้าไปก็ได้ไม่เข้าก็ได้
เข้า เพราะว่าสายชาร์จแบตผมอยู่ใน
โอ้โอ้ได้ได้
โอเคครับ
จะได้ไปรีวิวห้อง หกร้อยสามสิบ หกสามศูนย์นะ
กินหมดเลย
เอ้า มึงนี่ แล้วสิเอาบ่ให้เหลือเลยเนาะ อื้อ
กินให้หมดเลยเสียดายจากสวรรค์เขตไปไปบ้านจักโลถึงร้อยไหม
บ่ บ่ถึงครับ
ถึง
หกสิบเจ็ดสิบพู้นแหละผมว่า
อืมเดินทางสักประมาณสองชั่วโมงถึง
นั่งรถสองแถว
ประมาณนั้น
ประมาณสองชั่วโมง
ชั่วโมงกว่าสองชั่วโมง
ชั่วโมงกว่าครับ
แล้วเวลาขับรถมาเองอ่ะที่มาเที่ยวสวรรค์อ่ะจักชั่วโมง
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่า
ผมขับรถบ่เร็วครับ
อืม
ขับรถหกสิบ
เหยียบแค่ หกสิบ ผมเหยียบรถนะ
ถ้าเก้าสิบ
เอ้า
ชั่วโมงกว่า
อือ
ชั่วโมงหนึ่งแต่มันขับเร็วว่าเขาขับไปโตนคุม
เจอแล้ว
คุมหลาย
อืม
เดี๋ยวนี้คุมมันหลาย
อ้าว มึงอิ่มหรือยังนี่ พอ
บอกกินมันหมด
ไม่พอเราจะไม่พอเราจะต้องกินให้หมด
ปุ่นข้าวนะพี่ ส่งข้าวมาหน่อย
โอ้ยยังไง
อุ้ยทำบาป
เรียกว่ากินหมดแล้ว
พอแค่นี้ก็พี่ผู้ชายโตนแล้วบ่เห็นบ่น่ะ
ฮะ
<laughs> ว่าพี่ผู้ชายโตนแล้ว <laughs> โตนหนี โตนหนีเราสองคน
แล้วเฮ็ดงาน
ครับ
เฮ็ดงานออนไลน์แล้วมาบ่ได้ ซื้อข้าวไปให้แล้ว
ครับ อ้าวเบิดบ่ได้ยัง กินแล้วมันก็หลับ นั่งรถมามื้อนี้ก็สิหลับสิว่าในสังคอ มันกรนอยู่ทางหลังนะ
เดี๋ยวจะพาซื้อของหวานเข้าไปกินในห้องนะ
อืม
ของหวาน
อืม
บ่ครับ กินแค่นี้แหละ
ไม่กินของหวานสิ มามา
มักกินอยู่แต่ว่าถ้าเกิดว่ากินข้าวแล้วนะผมสิบ่กินอิหยังอีกเลย ผมนะ
อิ่มก็คืออิ่มเลย
อิ่มก็คืออิ่ม รอบเดียวคือจบ
เผื่อหิวกลางดึกเด็ก
บ่หิว หลับอย่างเดียว
โอ้ดีอยู่หลับเร็วถูกต้อง
ครับ บ่ได้ยากเดะพวกผมนะ
พี่เด็กพี่ถ้าดึกๆอยู่แบบดูคงดูคลิปดึกๆนะพี่ก็ขับรถมาเซเว่นเลยเดียว
เอ้า
นี่มันใกล้ๆบ้านเอง
นี่น่ะบ่
อ้าวเนี่ยใกล้บ้านพี่ก็อยู่นี่เด็ก
เอ้า
ใกล้ๆเด้เนี่ย
จั่งซั้นติ
อืมเดี๋ยวขับมอไซค์มาซื้อของกิน
นั่นแหละมันสะดวกสบาย มันก็เป็นความเคยชินเดะพี่
ใช่ไม่ดีหรอกมันไม่ใช่เรื่องดีนะ
เอ้า
<laughs> จะมากินตอนดวงตอนดึก
เอ้าถ้าบ้านผมมีเซเว่นผมก็ยังสิลุกมาตอนดึกน่ะ
อืม
บอกกันเราไปหันไปนี่มาเลิกๆนะมันมันก็อยากคันบ่รับนะ
อีหลี
อืม
แต่นี่เราคำมาสองทุ่มสามทุ่มคือหลับ
มันบ่มีหม้องกิน มันบ่มีหม้องเราสิซื้อกินเดะ
คือเวลาเราไปหันไปนี่เลิกๆนะมันก็อยาก
กลับมากันแม่น
น้ำเบิดแล้ว
เออ
น้ำในขวดน่ะเบิดแล้ว
บ่แล้ว
โอเค ลุก
ไปเข้าเซเว่นไหม
ถือข้าวให้พี่แหน่
หมดยัง
มันดึกแล้วจะกลับมาโหลดคลิป
ที่สอง
ให้ท่านผู้ชมดู
ที่บ้านนะเพื่อนกินข้าวตั้งแต่หกโมงสองทุ่มนอนแล้ว
พี่น้องด้านนอกก็สิเป็นเซเว่นจ้า ปตท
เป็นร้านกาแฟจะทานกาแฟก่อนไหมคะ
โอ้ ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยใช่ไหม <laughs> ใจดีที่สุด สวยและใจดีด้วย อุ้ยเฮ้ย
นี่แหละอยู่ในเมืองอะ
เขามีเติมลมหยอดเหรียญพร้อมเฮ้ย
สะดวกสบาย
อืม
บ้านเฮาเนี่ย
เอามาตั้งนะเฮ้ยจักเครื่อง เอา
ยังยามไปกระทั่ง
<laughs> เครื่องเติมลม
แม้กระทั่ง เอ ที เอ็ม ก็ยังงัน
มีทุกบ่อน
มีทุกบ่อนเนาะบ้านเฮาน่ะบ่มีเลยขนาดธนาคารยังยาก
มีแต่ในเมืองของเรา อันนั้นมีไปเบิด
ร้านค้าก็เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
คือว่าแล้วเราลองไปตั้งเบิ่งติ อั่น
ไม่ก็หนูอยากหาทาง
อั่น อ๋อ นี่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 พี่น้อง ด้านนอกก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะร้าน แต่เป็นห้องแอร์พี่น้องจ๋า ด้านนอกก็สิ เออ บ่มี ไผบ่อยากนั่งแอร์ก็นั่งอยู่นอกได้
จะธรรมดาอยู่ราคาเนาะ บอเห็นแน่น ในเมนูเอาคือแพงแท้
โอ๊ย อันนั้นมันจาน เอิ้น นั่นมันถาดใหญ่
ตำถาดหาว่าเอ้ามันคือแพงแท้
อ้าว ขึ้นผิดที่หรือเปล่าคะ
ไม่นั่งตรงไหนก็ได้
อืม อิ่มแล้ว คันอิ่มแล้วแบบใดก็ได้เลยเนาะมึงนี่ อืม โอ๊ย ทุกคนเราจะกลับแล้วนะ
วันนี้กินอาหารลาวๆลาบน้ำตก
อิ่มไหม อิ่มไหม
อิ่ม
เออ
หมดเข้าไปสองจาน
เชื่อ โพดโพมึงนี่
แต่ทุกวันนี้พยายามจะกินน้อยที่สุดแต่กลับ
กลัวอ้วนใช่ไหม
ห้ามไม่ได้
อืม
อีหลีเด้
เราไม่ต้อง
แบบว่า
เราไม่ต้องไปห้ามเรากินเลย เรา
แบบว่าเป็นคนที่แบบถ้ากินหลายก็คือกินก็คือกินกินแต่ว่าถ้าแบบกินหน่อยกินได้อยู่คันบ่มีก็กินส่ำนั้นแล้วก็คือแล้ว
กิน
เซเว่น
กินไปเลยเราไม่ต้อง
ถ้ากินหลายแล้วก็น่ะ
โอเคพี่น้อง
สรุปพรุ่งนี้จะเดินทางด้วยรถไฟ
ใช่
ออกเจ็ดโมงครึ่ง
ถูกต้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณคุณพี่ที่มาเลี้ยงข้าว ขอบคุณมากๆ เอา <laughs>
ที่ได้มาเลาะตัวเมืองบุรีรัมย์
บุรีรัมย์เราไปเหล่ายามกลางเว็นพู้น
อันนี้ตัวอำเภอ
อันนี้อำเภอ
นั่นแหละ